สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบปัญหานะคะที่หลายๆคนถามมาเรื่องของ ถามว่าคนที่มีเตาอบตัวเล็กนะคะสามารถทำขายได้ไหมจริงๆแล้วก็ทำขายได้ค่ะแต่สิ่งที่อยากให้ทราบก็คือว่าการใช้เตาเล็กเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดนะคะ การที่มีขนาดเล็กมันก็จะทำให้เราใช้เวลาในการทำมากขึ้นนะ อย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราต้องการอบคุกกี้นะคะคนที่มีเตาเล็กเนี่ยสมมติว่าอบได้ครั้งละ20ชิ้นนะ ถ้าคนที่ใช้เตาใหญ่ขึ้นมาหน่อยเขาก็อบได้ครั้งละ60ชิ้นนะคะใหญ่กว่านั้นก็100ชิ้นหรือว่า200ชิ้นนะคะเห็นไหมคะว่าความแตกต่างของขนาดเตาเนี่ยก็จะมีผลทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะคะทำงานได้ช้าลงก็อยู่ที่ขนาดของเตานี่แหละค่ะแล้วก็การที่เราต้องอบหลายรอบมากขึ้นทำนานขึ้นมันก็ทำให้เราเปลืองไฟขึ้นนะคะเสียเวลามากขึ้นมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตของเรามากขึ้นด้วยนะคะสรุปว่าเตาเล็กใช้ทำขายได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่คุณก็จะต้องรับในเรื่องของการใช้เวลามากขึ้นเสียค่าไฟมากขึ้นใช้เวลาในการผลิตมากขึ้นนะคะ